สวัสดีครับ วันนี้เรามาไลฟ์สด เอ่อ เรามาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตกันนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยก็มีพรรคพวกมาเยี่ยมเยือนจากหลายจังหวัด แล้วก็มาเที่ยวที่ภูเก็ตกันเพื่อช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวนะครับ นี่เป็นยามเช้าของหาดป่าตองครับ วันที่ 19 นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมบุหงาส่าหรีนะครับ โรงแรมระดับ 5 ดาวของจังหวัดภูเก็ตกัน เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับว่าเพื่อนๆมาจากที่ไหนกันบ้าง แล้วก็มีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ ว้าว โอ้โฮ นี่ครับบรรยากาศโรงแรมบุหงาส่าหรีที่หาดป่าตองของเรา เออมาเจอล็อบบี้ น้องๆเตรียมตัวต้อนรับนะครับ สองฝั่ง โอ้พรรคพวกเราอยู่เต็มเลย สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ วันนี้มาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตกัน มาทราบว่ามาจากจังหวัดไหนกันบ้างครับ
มามาจากห้าแยกค่ะมาจากห้าแยก
พวกนิโมลบสอง เอ่อห้าแยกอยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราชใช่ไหมครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนอ่าคนนี้คนนี้
ห้าแยกฉลองค่ะ
มาจากห้าแยกฉลองอยู่จังหวัดไหน นครศรีธรรมราชใช่ไหม
น่าจะใช่
นครศรีธรรมราชเหมือนกัน คนนี้แหละครับ มาจากที่ไหนครับ
ปวมตรัง
จังหวัดตรังนะครับ เอาล่ะ
ห้าแยกไม่ได้ค่ะ
อ่าคนนี้คนนี้มาจากที่ไหน
คู่คู่ฮันนีมูนป้ายทะเบียนกระบี่ครับ
ป้ายทะเบียนกระบี่นะครับมาจากกระบี่กันเลย
มาจากกระบี่ค่ะ
กระบี่
โอ้วันนี้มีผู้ใหญ่มาหนึ่งท่านด้วย เอ้คนนี้มาจากที่ไหนกันครับผม
คนนี้ เจ้ามือ
แม่บอกมาจากไอ้เอง
มาจากห้าแยก
ห้าแยกเหมือนกัน
เฮ้ยคนบ้านเดียวกัน
โอ้คนบ้านเดียวกันเต็มหมดเลยนะครับ
คนบ้านเดียวกันจังหวัดห้าแยก
น้องปลา น้องปลายังมีคนนึงบ๊ายบาย เออ ครับ
เขา
เป็น
เออ
บอกให้เที่ยวภูเก็ตกระตุ้นเศรษฐกิจไงคะก็เที่ยวภูเก็ตอยู่ภูเก็ตเที่ยวภูเก็ตค่ะ
กระตุ้นเศรษฐกิจภูเก็ต
ใช่
เมื่อเมื่อเมื่อคืนแจกกระจายเลยค่ะ
อืม แจกกระจายเลยนะฮะ
ที่บ้านนอนไม่มันค่ะ
ช่วย
ต้องมานอนตรงนี้
จริงๆจริงๆเรากำลังกระตุ้นท่องเที่ยวกันนะครับ เนี่ยกระตุ้นท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ให้คนมาเที่ยวกันมาก
นี่ไงนี่กระตุ้นภูเก็ตค่ะ
กระตุ้นท่องเที่ยวแล้วก็มา
อาทิตย์หน้า
มาเรียนคณิตคิดไวกันสองสามชั่วโมง
อาทิตย์นี้เรากระตุ้นภูเก็ตอาทิตย์หน้าเราไปไหนคะ
เราไปกระบี่ครับ
แล้วต่อไป
อืม
แล้วก็ตบด้วยสุราษฎร์ครับ
ไหนคะ โอเคค่ะ
โอ้โฮฮะกระจายรายได้เพียบ
กระจายราย
เรา
เลย
ได้สามจังหวัดของอาทิตย์
กระจายรายได้สองจังหวัด
อืม
ก่อนหน้านี้เราไปไหนมานะ
ไปที่ไหนมาเนี่ย
ระนอง
ระนอง
เอออ๋อเริ่มแรกเลยผมตรังอาทิตย์แรกตรังอาทิตย์ที่สองระนองอาทิตย์ที่สามเลยอาทิตย์ที่สี่ภูเก็ตอาทิตย์ที่ห้ากระบี่และสุราษฎร์ธานี
นะฮะ อ่าฮะ เชิญชวนชวนเชิญชวนเพื่อนๆดีกว่าหน่อยว่าเดี๋ยวใครมาดูวิดีโอนี้ปั๊บเนี่ยว่าเฮ้ยเขาจะมาเที่ยวที่ภูเก็ตหาโอกาสแบบเนี้ยหา
ครบแล้วในหนึ่งเดือน
หาได้ยังไงบ้าง แล้วก็ช่องทางการจองห้องพักเป็นยังไงอ่ะบอกหน่อยบอกหน่อยเร็ว
ก็ต้อง ถามคนนี้
Direct Sale เลยค่ะ
อ่ะ direct sale
ขั้นจองขั้นขั้นตอนนี้คือโทรหาโรงแรมโดยตรงเลยค่ะ
อ่ะเหมือนที่นี่เนี่ย
ใช
เราได้ราคาโปรโมชั่นกี่บาทได้ครับ
่ เท่าไหร่นะคะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวถ้าบอกไปเดี๋ยวทุกคนจะมารุมหมดไหมเดี๋ยวโรงแรม
โรงแรม
เขา
ขาด
โรงแรมก็จะเต็ม
เขาเขาเขา
โรงแรม
หรือเปล่า
โรงแรมก็
ไม่แล้ว
สองเดทสองเดท
จะเต็มแล้ว
เขาเขาเขาสามารถจองได้ไหมถ้าเกิดถ้าเกิดราคา
เออ
ลอง weekend เสาร์อาทิตย์นี่จะพันสอง
พิเศษจองได้ไหม
อ่า
อาทิตย์หน้าเก้าเก้าสี่จันทร์ถึงศุกร์จะเก้าเก้าเก้า
อ๋อจันทร์ถึงศุกร์จะเก้าเก้าเก้า
แล้วก็ long weekend จะ
อ๋อ
เอ่อลองเวียนก็พันสองร้อยบาทรวมอาหารเช้า
อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทรวมอาหารเช้า
อาหารนี่คือ
อืม
unlimited
โอ้โห
อืม
เป็นอะไรคะ
à la carte นะครับ
มาเดี๋ยวแล้วคนภูเก็ตมาเที่ยวด้วยกันได้ไหมถ้าคนภูเก็ตมาได้ไหม
ภูเก็ตมาเที่ยวได้ไหมก็มาได้นะ
ก็เนี่ยคนภูเก็ตเท่านั้นนะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนเหมือนเหมือนพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มทดลองใช่ป่ะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเอ่ออะไรอะดีอะ
ปากกาอยู่ที่
มาพักแล้วก็มาปกติแล้วเนี่ยราคาปกติเท่าไหร่ที่นี่ราคาปกติเท่าไหร่รู้ไหม
ราคาปกติ
สวยเว้ย
อยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณน้องครับ
ราคาปกติเท่าไหร่คะ
น้องครับที่นี่ราคา normal price what how much does it cost
โอ้สามพัน
สามพัน up นะอ๋อน้องก็บอกว่าสามพัน
up
up นะครับ
แต่ว่า
นั้น
Low season เหรอคะ
low season ใช่ต้องรีบมานะครับ
ใช่
โอกาสอย่างนี้หายากมากแล้วเนี่ย
โอ้โห
ต้องรีบมาที่จอดรถก็ง่ายอยู่ใกล้ชายหาด
อะ
แล้วก็ไม่มีปลาแดดเดียว
อือฮึ
ไม่มีฝาร่าง
นึ
หาดสวยใช่ไหมโบจะหมายถึงนี่
ตอนนี้ไม่มีอะไรป้า
เอ้ยเอ้ยวันนี้วันนี้มีคนแต่งชุดสวยแอนช่วยช่วย present โรงแรมให้หน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรา
อ๋อนี่ไม่ได้อาบน้ำทีค่ะ
ฮะอย่าเพิ่งบอกเข้ากล้องสิฮะอย่าเพิ่งพูดเข้ากล้องสิครับว่าเราไม่ยังไม่อาบน้ำเอาเปิด
โรงแรมสวยมากค่ะ บรรยากาศดีมากเหมาะสำหรับการพักผ่อนช่วงนี้ค่ะ
เปิดเปิด
เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับคนไทยจริงๆ เมื่อกี้ไปเดินหน้าอาหารมาก็สวย แล้วก็โรงแรมดูได้เลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่น ห้องก็สะอาด
แต่ว่า เปเปหลายบาทนะเมื่อคืน
อย่าพูดเข้ากล้องสิครับเดี๋ยวเพื่อนรู้หมดเลยว่ามาทำอะไรกัน
เรากำลังจะไปกินข้าวกันเนาะ
อ๋อไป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 ที่ไหนไป
ไปกินข้าวที่ห้องอาหารกัน
ไปไปครับไปครับห้องอาหารอยู่ตรงไหนเอ่ยไปไปห้องอาหารกัน
ยังไม่รู้ทีว่าถึงไหน
ว้าวโอเคเดี๋ยวเราลาไปด้วยกันจากภาพบรรยากาศล็อบบี้ของโรงแรมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้เป็นอันนั้นเลยอ่ะ อ๋อแจกแจกกระจายกับพลุแตก